ขนมนานๆนะครับผม
เพราะรู้สึกมันพังแน่รู้ในใจอะตุยเฮ้ยข้างหลังมันเห็นแบบเหมือนในหนังเลยอะเฮ้ยหนูอยากลองเอาไฟแช็กอะ หนูอยากรู้ว่าเลียแล้วมันจะแบบเฮ้ย
มันเห็นเป็นร่องเลยนี่ไงนี่ไง
นี่รอด
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา
อยู่กับพวกเรานาโต้
นัทโต้ง
เขียวที่สุดเท่าที่จะเขียวได้แล้วเพราะตอนแรกหาเขียวไม่ได้แล้วอินมาก
รีบดูเดี๋ยวตามไม่ทัน
โอเคทุกคนน่าจะรู้ตั้งแต่ปกคลิปแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
ใช่แล้ว
เราจะมาทดลองดูอยากรู้ว่าเลียข้างหลังอะแล้วมันจะหลุดออกมาเป็นรูปแบบจริงเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก่อนจะพิสูจน์ตรงนั้นได้เราต้องทำขนมมาก่อนขนมชื่อว่า มันออกเสียงยากมากนะแต่ถ้าเกิดว่าอ่านเป็นภาษาไทยตรงตัวก็คือดาวโกนาแต่ว่าถ้าเกิดเราออกเสียงเกาหลีมันจะแบบ
ตอกโปกี
<laughs> ไทโกนา <laughs> มันยากอะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวออกเสียงยากจริงๆ
มาทำเลยดีกว่าเปิดประตูแมว
แต่เดิมเขาใช้เป็นกระบวย
อันเล็กๆเอง
อันนี้เราก็เอาหาเงินเท่าที่จะเงินได้แล้วมีรอยด้วยเป็นอุปกรณ์ทำตัวขนมพอเสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องมี
ที่พัก
ที่พักเขาไว้ก็คือที่ปั๊มอ่ะเราทำเป็นถาดแล้วก็แปะฟอยล์ไปแล้วเรียบร้อยเฮ้ยจริงๆเรามาเบาหน้าเราก็ได้นะดูขาวขึ้นปะ ว้าว <laughs> แล้วเขาจะใช้เป็น ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่เป็นที่นาบกดให้มันเบนใช่เราก็ใช้อันนี้แทน
พิมพ์อ่ะ ใช้ตูดมันน่ะเหรอ
ใช้ตูดใช้กดนี้ปึ๊บ
กดให้แบน
แต่ว่าเราจะไม่ให้มันติดกันโดยมีแป้งอเนกประสงค์
ถูถู
ไว้นิดนึงอะไรอย่างงี้น้ำตาลเราจะทำทีละน้อยๆ
ใช่
พอรู้สึกมันพังแน่รู้ในใจอ่ะพังแน่
<laughs> ของฟูครับ
ครับผมอันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์แกะเลยดีกว่า
เดี๋ยวค่อยก็ได้
ป๊าป๊าถ้าเริ่มทำมันจะไม่ทันไงมันร้อนไงเชื่อหนูอันนี้เชื่อหนู
อ๋อ
และที่เด็ดของเรานะคะ นี่ เด็กๆ
พิมพ์
ใคร
<laughs> ไม่ใช่แม่พิมพ์
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
น้องดาวคนนี้เป็นน้องกุหลาบเดี๋ยวค่อยไปดูลายดีกว่าตอนที่ปั๊ม
ได้เลย
ตอนนี้ตื่นเต้นจังเลย
มา
เปิดแล้วนะเราจะใช้ไฟเบาๆใช้เท่านี้ก่อนจริงๆก็เยอะเนี่ยเท่านี้อาจจะครึ่งนึงนะ
ใช้ไฟแค่นิดเดียวนะ ได้ครับ
อุ้ย หนูกลัวมันไหม้โอเคสรุปก็คือใช้อันนี้ก่อนนะคะเธอน่ารักไหม
<laughs> แรงขึ้นไหม
ใจเย็นๆเดี๋ยวไหม้
A few moments later.
สัก300ก็ได้ หนูว่าขนมอันเนี้ยน้องมีดาวอ่ะมันทำให้หนูคิดถึงขนมอันนั้นอ่ะเพราะว่ามันมีรูปมันมีให้เราเลือกเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแบบขอเป็นไก่นะแล้วโตมาก็เพิ่งมานึกออกว่าขนมเขาอ่ะเขาใช้ลมจากปากเขาเป่า
<laughs>
เพิ่งมาเอ๊ะ
แต่มันก็อร่อยอะร้อนร้อน
เผลอแป๊บเดียวเองอะมัวเมาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง โอเคขั้นตอนวัดใจอยู่ตรงนี้ค่ะ
มา สีดำปืดเลย
เอานะ
อืม
หมดกัน เอาเลยจิบ ไอ้ยาพังหนึ่ง
ติดขึ้นมาเลย
เดี๋ยวมันต้องรอก่อน ไอ้ยาพังสองต้องรอมันใกล้เย็นอะถึงจะกดได้
กดแรงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยทีนี้ต้องไอ้นี่แล้ว
โอ้ย ตายตั้งแต่คนทำเลย ทับทับ
ไม่ทันแล้วมั้งอ่ะไหนลองดู
อ๋อ ไม่ต้องแข่งกินหรอกพี่ว่า
แข่งทำ
มันแข่งทำเนี่ยแหละตายตั้งแต่ชุดชมพูแล้ว
เฮ้ยน้องแข่งแล้ว
ขมขม
ไหนเอาออกได้ไหมอ่ะ เฮ้ยได้แต่บีบีลองตุยนะ เฮ้ยน้องได้อยู่ <gasps> บีบีเราตุยแล้ว เราตุย
ยัง
เราตุย ตุย
ขมไหม หักหักหักก่อน
เฮ้ยมันอร่อยนะอร่อยมาก
ไหม้ไปหน่อย
อือหือ
นี่ มา
สอง
เฮ้ย
เลย หูเยอะ
นั่นแหละหนูจะบอกว่าอุ้ยดีเลยอันเนี้ย
โอ้ยดีเลยอันเนี้ย
เห็นไหม อุ้ยสวยคาราเมลพร้อมดื่ม อ๋อไปให้ลูกค้าโต๊ะอื่นบ้างอ๋อไป
ใช่ยัง ทิ้งไปเลย <laughs> เย้
อุ้ยอันนี้สวยเลยนี่เห็นไหม
โอเคค่ะโอกาสสุดท้าย
ใช่ไง
เฮ้ยน้องแตกออกมาเอง
อะไรเหรออะไรแตกเอ้าแต่ก็รอดนะเนี่ย
แตกเองแต่ว่ายังรอดอยู่
เอามา
เอานะ
เอาเลย
กดแรงๆ1 2 3
ยังขึ้นเร็วๆปึ๊บนี่
นี่ไม่รอดแล้วเรารอดแล้วโต้ง
โอเค แล้วก็มีอันนี้ด้วย
นกออส
เนี่ยไม่รู้อ๋อตรงนี้ตัวหนึ่ง
อุ้ยน้องแตกได้ไงอะ
อาจจะ อุ้ย
ตุย
<laughs> อะไรช่วย
พี่ทำตุยมากี่อันแล้ว
<laughs> มาแล้ว
อุ้ยข้างหลังมันเห็นแบบเหมือนในหนังเลยอะเห็นไหม
อืม
นี่น้องดาวชวนถึงบีคาดไม่ถึงหรอกว่าหนูเก่งได้ขนาดไหนถึง อาชญะอ้อยคือตอนแรกอะตั้งใจทำแบบนี้นี่แล้วก็แบบเปิดมา เชฟ แต่อันนู้นแตกปุ๊บไม่เอาไม่กล้าใส่แล้ว
อืม <laughs>
อันเนี้ยบางเลย
ใช่
บางเหมือนของเขาเลยอะอุ้ยดูดินี่เป็นไง
อืม
มันบางเฉียบเลยอะ โอเค อ้อยทุกคนถึงจะแตกแต่เรารอด
เราต้องทำไง
พี่พี่เอาหัวใจไหมแล้วหนูทำมันนั่นเอง
นี่ไปทำอันนี้ก็ได้
แน่ๆอยากกัน
<laughs>
<laughs>
แตกเลย
แต่ยังรอดโอเคเท่ากันแหละ
เนี่ย
แล้วเราโอเคจับเวลา โอเค
โอ้ถึงว่าเขาทำในหนังคือแผ่นบาง
เดี๋ยวหนูจะลองทำอันนี้
เฮ้ยหลุดเลยอ่ะ
บีบีรอดแล้วปะ
เออแป๊บเดียวเอง
มันบาง
ไม่ง่ายจัง
มันหนามั้ง
มีค้อน โหก็ไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากนี่หว่าเอาแล้ววะ กี่หมื่นล้านวอนอยู่ข้างหน้า อะไรอ่ะหักแล้วเหรอ <laughs> นี่เดี๋ยวดูของพี่เป๊ะ ว้าว เรียบร้อยนี่ครับ
บีบีเข้ารอบถัดไป ไม่ถึง5 ที
โอ้โหหมื่นล้านวอนไม่ยากเลยนี่
นี่เอาอันนี้ดีกว่า หนูอยากรู้ว่าเลียแล้วมันจะแบบ
อันนี้ไหมอะเหรอ
จะหลุดเออใช่ อันนี้อุ๊ย อันนี้คือตุยเหมือนกัน
แตกเลยอะไม่แต่ถ้าเราเนียนๆก็ได้นะเราก็เลียรอยแตกให้มันอุ้ยวิ่งเลยอะมันวิ่งอะพอมันบางอะ
เออใช่มันบางอุ้ยมันจะไปรอดยังไงอะ
มันบางมันวิ่ง แปลว่ามันก็ต้อง
ไปลอง คนละดวงคนละดวงมันจะลองเลียดูนะ
อุ้ยอันนี้มันเหนียวอุ้ยหักเลย
ปีตุยแล้วหนูยังรอดอยู่รอบนี้ขออนุญาตเลียนะคะ
แม้จะขม เฮ้ย
หลุดเหรอ
รุดมันจะมีร่องใช่ไหมร่องที่มันแบบบางๆอ่ะพอเราเลียปุ๊บร่องมันจะค่อยๆละลาย
แต่ว่าตรงกลางหนูแบบหายเหมือนกันอะ เฮ้ยน้องหลุดออกมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆขออนุญาตเฮ้ยดูมันบางออกไปเลยเอาดิ
มันเห็นเป็นร่องเลยนี่ไงนี่ไง
นี่รอด
เออ หลุดออกมาแล้ว
เฮ้ยหลุดจริงเฮ้ยมันหลุดจริง
แต่คือถ้าเกิดว่ามันไม่หักตั้งแต่ตอนแรกอ่ะคือทำได้เลยพอใส่ถ้วยที่เขาให้มา ตาย
ตุย
แต่ถ้าปีปีเป็นพวกสีชมพูอ่ะก็คงมีช่วงที่แบบทำเงี้ย แต่ภายนอกเราเป็นหน้ากากเงี้ยแล้วแบบ
น้องดาว
ไม่ได้ไม่ได้หนูถูไม่ได้เข็มเราไม่ใหญ่เอาเข็มอะเราเคาะป๊อกป๊อกป๊อกทุกมุมอะ เชื่อพี่ดิ เกือบ
และนี่คือบิน
เขาให้ฝาถ้วยมาก็ต้องเคาะดิ ที่เราทำมา
อ้าว
ตายเลย จบแล้วดาวแผ่นเบลเลอร์
เฮ้ยหนูอยากลองเอาไฟแช็กอะ <laughs>
โอ้โหละลายเลย
โอ้โหง่ายเลย
เหม็นไหม้ด้วย ไอตัวที่ยืนมึงไม่ได้กินได้ไง
เออ <laughs> ตัวครับคือยังไม่ทันรู้สึกตัวเลยเมื่อกี้
ดาวหายไปแล้ว โอ้โห แตกหนักกว่าเดิมอีก
อยู่ เอ้า ก็เด็ดง่ายๆ
ไม่รู้นะ
เพราะว่าหนูยังไม่สำเร็จเลยปีบีสำเร็จไปแล้วหนึ่งอัน
ใช่แล้ว นับไหม แต่หนูเทียมงั้นนี่ครับที่ทำได้ กิน พูดเร็วๆ
ใจก่อน
โอเคครับเสร็จแล้วครับวันนี้สำหรับขนมนางนานนะครับผม ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากพูดเร็วๆดีเราพูดไม่ได้อะเรียบร้อยครับขนมจาก Squid Game นะครับซีรีส์ที่ดังมากในตอนนี้
เอ้ยลืมบอกรสชาติน้องอร่อยนะเคยกินสายไหมแห้งๆปะบี้ให้เป็นก้อนๆอ่ะให้แบบว่ามันแน่นๆแล้วเคี้ยวอ่ะหวานอย่างนั้นเลยชิ้นหนึ่งชิ้นสองไม่เป็นไรชิ้นสามเริ่มแบบตาลายแล้วเพราะน้ำตาลขึ้น
ใช่แล้วก็เริ่มฝาดฟันแบบ
เริ่มแบบ เริ่มแบบ ผงฟูไงแต่อร่อยนะ
อืม
ในปริมาณที่พอดีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง nattong เลยนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้ากับพวกเรา
นัด
nattong
โต้ง
สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย ปกติเขาจะไม่ค่อยเก็บแบบของเองนะอันนี้คือเขาเก็บแสดงว่าชอบ
มาเก็บให้มันดูเรียบร้อยโอเค
งั้นนั่นทิ้งอะนะ
ได้ครับ
ผมไม่รักกันแบบนั้นดีกว่า
เอาเข้ามา